สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic of Healing นะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงความรักของ Twin Flame ในช่วงที่ต้องแยกจากกัน พวกเขาต้องมีความเข้มแข็งและแข็งแกร่งแค่ไหน เมื่อความรักอันเข้มข้นต้องแยกจาก ช่วงเวลาแห่งการแยกทางในความสัมพันธ์แบบ Twin Flame สามารถทำให้ความรักของคุณเข้มข้นขึ้นได้นะคะ แม้จะอยู่ห่างไกลกัน แต่ช่วงเวลาแห่งการแยกทางนี้ สามารถนำไปสู่การเติบโตทางอารมณ์ และการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณได้ เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก ซึ่งสะท้อนถึงความกลัวและความหวังของคุณ ช่วยให้รักษาและเตรียมพร้อมสำหรับการกลับมาพบกันอีกครั้ง มาทำความเข้าใจการแยกตัวของ Twin Flame กันนะคะ แม้ว่าคุณอาจจะรู้สึกสูญเสียและโดดเดี่ยวในช่วงที่แยกกัน แต่สิ่งสำคัญนะคะ คือต้องเข้าใจว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ลึกซึ้งของการเติบโต และการค้นพบตัวเอง ความเจ็บปวดที่คุณกำลังเผชิญอยู่นั้นแม้จะรุนแรงแต่ก็ไม่ได้ไร้จุดหมายนะคะ ปัจจัยกระตุ้นการแยกทาง ซึ่งเป็นปฏิกิริยาทางอารมณ์ที่เจ็บปวด และนั่นไม่ใช่แค่เพียงอุปสรรคนะคะ แต่เป็นป้ายบอกทางที่จะนำคุณไปสู่ปัญหาภายในที่ต้องการการรักษา การเดินทางครั้งนี้แม้จะท้าทาย แต่ก็เต็มไปด้วยโอกาสในการรักษาและเติบโต การพัฒนากลไกและการรับมือถือเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ ขั้นแรกให้ดูแลตัวเองก่อนเลยนะคะ ไม่ใช่แค่การแช่ตัวในอ่างอาบน้ำอุ่นๆ หรือการอ่านหนังสือดีๆเท่านั้นนะคะ คุณยังต้องมีงานอดิเรกและความหลงใหลของคุณ เพื่อให้เบี่ยงเบนความสนใจ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่สิ่งที่รบกวนจิตใจนะคะ แต่เป็นเส้นทางสู่ตัวตนภายในของคุณ วิธีที่จะเชื่อมต่อกับสิ่งที่ทำให้คุณเป็นคุณ นอกเหนือจากความสัมพันธ์แบบ Twin Flame นอกจากนี้การเขียนบันทึกประจำวันก็ถือเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพนะคะ การเขียนความคิดและความรู้สึกของคุณลงไป จะช่วยประมวลความคิดและความรู้สึกเหล่านั้น ทำให้สิ่งที่จับต้องไม่ได้กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ คุณไม่ได้เพียงเอาชีวิตรอดจากการแยกทางครั้งนี้เท่านั้นนะคะ แต่คุณยังเรียนรู้เติบโตและมีความเชื่อมโยงกับตัวเองอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น จำไว้นะคะว่าทุกก้าวที่ก้าวไปข้างหน้า คือก้าวไปสู่การกลับมาพบกันอีกครั้ง ไม่ใช่แค่กับ Twin Flame ของคุณเท่านั้นค่ะ แต่ยังรวมถึงตัวตนที่ดีที่สุดของคุณอีกด้วย ความเข้มข้นทางอารมณ์ในช่วงที่ต้องแยกจากกัน ความรู้สึกที่ขึ้นขึ้นลงลงที่คุณต้องเผชิญระหว่างกันแยกจาก อาจทำให้คุณรู้สึกหนักใจนะคะ และสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างมากเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวด แต่ช่วงเวลานี้ก็ถือเป็นโอกาสดีนะคะ ในการเติบโตและการรักษาทางอารมณ์ คุณไม่ได้เป็นคนเดียวที่รู้สึกแบบนี้นะคะ และต่อไปนี้คือสิ่งที่คุณอาจจะพบเจอ คุณอาจมีความรู้สึกปรารถนาอันแรงกล้า คุณอาจรู้สึกคิดถึง Twin Flame ของคุณอย่างลึกซึ้ง ซึ่งคล้ายกับการคิดถึงส่วนหนึ่งของตัวเอง ความปรารถนานี้บางครั้งอาจจะรู้สึกทนไม่ได้นะคะ แต่ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ความลึกซึ้งของความสัมพันธ์ของคุณเช่นกัน การรักษาความสันโดษท่ามกลางความเจ็บปวด มีโอกาสพิเศษเฉพาะตัวในการรักษานะคะ ช่วงเวลานี้ช่วยให้คุณไตร่ตรอง เติบโต และค้นพบความเข้มแข็งภายในตัวเอง เตรียมความพร้อมสำหรับการเดินทางไปข้างหน้า ความวิตกกังวลจากการแยกทางถือเป็นเรื่องปกตินะคะ ที่จะรู้สึกวิตกกังวลจากการแยกทาง ความรู้สึกไม่สบายใจและทุกข์ใจที่ต้องแยกจากคู่ Twin Flame ของคุณ การมองว่านี่คือช่วงหนึ่งในชีวิตที่จะช่วยให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลานั้นไปได้ ความรู้สึกขึ้นขึ้นลงลงช่วงเวลาหนึ่ง คุณอาจรู้สึกมีความหวังและสงบสุข แต่ช่วงถัดมาคุณอาจรู้สึกสิ้นหวังและสับสน ความแปรปรวนทางอารมณ์นี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ ที่ผลักดันให้คุณมีความตระหนักรู้และเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะ ใช้ช่วงเวลานี้ให้เป็นโอกาสในการสำรวจความลึกซึ้งของอารมณ์ และความเข้มแข็งของจิตวิญญาณของคุณ ผลกระทบต่อการเติบโตทางจิตวิญญาณ การเดินทางแห่งการเปลี่ยนแปลงของการเติบโตทางจิตวิญญาณ การเริ่มต้นการเดินทางสู่การแยกจากกันครั้งนี้ คุณกำลังสร้างเวทีในการเติบโตทางจิตวิญญาณโดยไม่รู้ตัวนะคะ คุณอาจรู้สึกเหมือนกำลังหลงทางในเส้นทางที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ในช่วงเวลาแห่งการแยกจากกันครั้งนี้ ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของคุณจะปรากฏชัดขึ้น ช่วงเวลานี้ไม่ใช่แค่ช่วงเวลาแห่งความปรารถนาเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นช่วงเวลาแห่งการพัฒนาตัวเองอีกด้วย ขณะที่คุณเดินทางผ่านเส้นทางนี้ คุณต้องเผชิญกับบทเรียนแห่งกรรม ซึ่งจำเป็นต่อการพัฒนาจิตวิญญาณของคุณ บทเรียนเหล่านี้ซึ่งมักจะยากลำบากและน่าสับสน แต่นั่นไม่ใช่การลงโทษนะคะ แต่เป็นของขวัญที่แฝงมาในรูปแบบอื่น บทเรียนเหล่านี้เป็นโอกาสที่จะเผชิญหน้าและรักษาบาดแผลในอดีต ซึ่งจะนำคุณไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เกี่ยวกับตัวเองและความสัมพันธ์ของ Twin Flame ของคุณ ยอมรับช่วงเวลานี้ให้เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับการเติบโตนะคะ ปล่อยให้ช่วงเวลานี้สอนให้คุณรู้จักความยืดหยุ่น ความอดทน และความหมายที่แท้จริงของความรักที่ไม่มีเงื่อนไข คุณกำลังเรียนรู้ที่จะยืนหยัดด้วยพลังของตัวเอง เพื่อค้นหาความสมบูรณ์ภายในตัวเอง นี่ไม่ใช่การแยกจากการเดินทางของ Twin Flame ของคุณนะคะ แต่เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตทางจิตวิญญาณ ระหว่างการแยกทางกำลังปูทางไปสู่การกลับมาพบกันอีกครั้ง ซึ่งไม่ใช่แค่การกลับมาพบกันอีกครั้งเท่านั้นนะคะ แต่เป็นการที่ว่าคุณกลายเป็นคนที่สมบูรณ์และรู้แจ้งยิ่งขึ้น เมื่อคุณกลับมาพบกันอีกครั้ง ความท้าทายด้านการสื่อสาร เมื่อต้องแยกทางกันท่ามกลางสายน้ำที่ขรุขระของการสื่อสาร คุณอาจจะพบกับช่วงเวลาที่ดูเหมือนคำพูดจะไม่เพียงพอ ทำให้ความแตกแยกทวีความรุนแรงขึ้น แต่ก็เป็นโอกาสอันพิเศษในการเติบโตและความเข้าใจกันนะคะ ในห้วงแห่งรักของ Twin Flame ความสัมพันธ์ที่ห่างไกลกัน สามารถดึงรั้งสายสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งที่สุด ทำให้ทุกคำพูด การหยุดนิ่ง และความเงียบเต็มไปด้วยความหมาย ซึ่งบางครั้งอาจมากกว่าที่ตั้งใจไว้เลยนะคะ นี่คือข้อมูลเชิงลึกที่สำคัญในการรับมือกับความท้าทายเหล่านี้นะคะ ความอดทนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เข้าใจว่าความเข้าใจผิดเกิดจากระยะทางมากกว่าหัวใจนะคะ จงเป็นโอกาสซึ่งกันและกัน ความชัดเจนมากกว่าการสันนิษฐาน การเข้าใจผิดมักเกิดจากการสันนิษฐานมากกว่าการถามใช่ไหมคะ ให้ความสำคัญกับความชัดเจนนะคะ และถามเขาอย่าคิดไปเอง ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ ยอมรับว่าการสื่อสารจะไม่สมบูรณ์แบบเสมอไปนะคะ สิ่งสำคัญคือความพยายามและความตั้งใจ ที่อยู่เบื้องหลังความพยายามในแต่ละครั้งในการเชื่อมต่อ การรอคอยการกลับมาพบกันอีกครั้ง การรอคอยการกลับมาพบกันอีกครั้งก่อให้เกิดความรู้สึกหลากหลายและทรงพลัง ทำให้ช่วงเวลาที่ต้องอยู่ห่างกัน เป็นช่วงเวลาที่เป็นทั้งความท้าทายและคำมั่นสัญญา ถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น คุณกำลังว่ายน้ำอยู่ในทะเลแห่งความฝันที่จะได้กลับมาพบกันอีกครั้ง ซึ่งแต่ละช่วงล้วนชัดเจนยิ่งกว่าครั้งก่อนๆ ความฝันเหล่านี้คือทางหนีที่เป็นความลับของคุณ เป็นการปลอบโยนจากความวิตกกังวลจากการแยกจากกัน ที่จะเกาะกินคุณไปตลอดชีวิต คุณไม่ได้แค่รอคอย แต่คุณกำลังเตรียมใจ และเตรียมจิตวิญญาณของคุณสำหรับช่วงเวลาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างลงตัว อารมณ์ระหว่างการแยกทางเมื่อคุณกลับมาพบกันอีกครั้ง ความสุขสลับกันมีความหวัง ล้นเหลือไร้ขอบเขต ความวิตกกังวล มุ่งมั่น ท้าทาย ใจสลาย การเชื่อมต่อจิตวิญญาณตามความฝันทางกายภาพ ปฏิเสธไม่ได้ ในกระแสแห่งการรอคอยที่โหมกระหน่ำนี้ ความแข็งแกร่งภายในของคุณจะถูกทดสอบและเสริมกำลัง คุณจะพบว่าความรัก ความรักที่เป็นคู่แท้ไม่ได้ลดน้อยลงเพราะระยะทาง หรือเวลาที่ห่างกัน แต่กลับลึกซึ้งขึ้น เติบโต และกลายเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การเดินทางครั้งนี้ไม่ง่ายนัก แต่ก็คุ้มค่ากับความวิตกกังวลที่พลัดพรากจากกันทุกช่วงเวลา ทุกค่ำคืนที่โหยหาในความฝัน เพราะลึกๆแล้วคุณรู้ดีว่า การกลับมาพบกันอีกครั้งจะเป็นการปะทะกันของวิญญาณที่ทรงพลังมาก ซึ่งจะบดบังทุกสิ่งที่ผ่านมา บทสรุปนะคะ ยอมรับพายุแห่งการแยกทาง เพื่อเป็นตัวเร่งการเติบโตและการกลับมาพบกันอีกครั้ง แม้จะอยู่ห่างไกลกัน แต่ความรักของ Twin Flame ของคุณกลับแข็งแกร่งขึ้น ทำให้คุณพร้อมสำหรับการเต้นรำที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของจิตวิญญาณ เชื่อมั่นในเส้นทางและสายสัมพันธ์ที่มั่นคง ที่ข้ามผ่านขอบเขตทางกายภาพ การแยกจากกันนี้คือบททดสอบและกลั่นกรองความรักของคุณ ทำให้คุณเข้าใกล้ช่วงเวลาที่หัวใจของคุณรวมเป็นหนึ่งอีกครั้ง หากคุณชื่นชอบบทความนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือร่วมแสดงความคิดเห็นหรือแชร์ประสบการณ์ของคุณด้านล่างคลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ